การจัดลำดับความสำคัญทางการเงินตามช่วงวัยนะครับ รู้ไหมครับว่าแต่ละวัยเนี่ยควรจะวางแผนการเงินยังไงกันบ้างครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะมีคำตอบอยู่ในใจกันแล้วนะครับว่า การวางแผนทางการเงินที่ดีนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากการเข้าใจเป้าหมายและความจำเป็นในแต่ละช่วงอายุนะครับ เพื่อให้แผนการเงินเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ วัยแรกเลยนะครับคือวัยอายุ 20 คือวัยเริ่มต้นทำงานและก็ตั้งตัวนะครับ วัยนี้เนี่ยจะเริ่มต้นทำงานและจัดการเงินสำหรับความจำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวัน เช่น การเก็บเงินสำหรับการแต่งงานหรือซื้อบ้านหลังแรก สิ่งสำคัญก็คือการคุ้มครองรายได้ ควรทำประกันชีวิตที่ครอบคลุมกรณีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่น การเจ็บไข้ได้ป่วยหรือทุพพลภาพนะครับ ตัวอย่างครับ สมมติว่าคุณบีอายุ 22 ปีเนี่ยนะครับ เพิ่งเริ่มทำงานในตำแหน่งเจ้าหน้าที่การตลาด ค่าตอบแทนเดือนแรกคือ 25,000 บาท สิ่งที่คุณบีต้องทำในวัยนี้ก็คือการจัดสรรเงินไว้เพื่อเก็บออมสำหรับเป้าหมายระยะสั้น เช่น เงินเก็บสำหรับการแต่งงานหรือซื้อบ้านนะ คุณบียังนึกถึงการคุ้มครองรายได้ในกรณีเจ็บป่วยหรือทุพพลภาพ เช่น ทำประกันชีวิตด้วยทุนประกัน 200,000 บาท ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจลงทุนในตราสารการเงินอย่างหุ้นหรือกองทุนรวม เพื่อให้มีผลตอบแทนที่สูงขึ้นในอนาคตนะครับ นี่คือวัยแรกนะครับ วัยที่2ก็คือวัย 30 ถึง 40 ปีนะครับ ครอบครัวและการดูแลลูกๆนะครับสำหรับวัยนี้เนี่ยนะที่มีครอบครัวและลูกเนี่ยควรให้ความสำคัญกับการคุ้มครองรายได้ ให้ครอบคลุมครอบครัวนะครับ ทั้งควรทบทวนความคุ้มครองที่มีอยู่ เพื่อให้สอดคล้องกับรายได้และความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ก็ยังต้องเตรียมเงินเก็บเพื่อทุนการศึกษาของลูก และเริ่มต้นออมเงินเพื่อการเกษียณนะครับ ตัวอย่างครับ คุณจอยอายุ 35 ปี มีสามีและลูก 2 คน อายุ 5 และก็ 7 ปี คุณจอยมีรายได้จากการทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายขายเดือนละ 50,000 บาท คุณจอยต้องดูแลการคุ้มครองรายได้ของครอบครัว เช่น การเพิ่มวงเงินประกันชีวิตและประกันสุขภาพให้ครอบคลุม คุณจอยต้องเริ่มออมเงินเพื่อทุนการศึกษาของลูก และเริ่มต้นตั้งกองทุนเพื่อการเกษียณด้วยการลงทุนในกองทุนหุ้นหรือกองทุนรวมที่ให้ผลตอบแทนระยะยาว ในวัยต่อมาครับ คือวัย 50 ปีขึ้นไปครับ เมื่อลูกโตนะครับ ลูกเริ่มโต ไม่ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของลูกแล้วเนี่ย ควรทบทวนแผนการประกันชีวิตอีกครั้งหนึ่งครับ เนื่องจากวัยนี้เนี่ยมีความเสี่ยงสูงนะครับต่อการเจ็บป่วย ควรมีแผนประกันสุขภาพและเงินสำรองฉุกเฉินนะที่เพียงพอนะครับ พร้อมกับการเตรียมการเกษียณที่มั่นคงด้วยนะครับ นะ การวางแผนการเงินที่ดีนั้นเนี่ยเริ่มต้นจากการรู้จักจัดลำดับความสำคัญในชีวิต เพื่อสร้างความมั่นคงและความสุขในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเริ่มต้นในวัยไหน การวางแผนการเงินตั้งแต่วันนี้จะช่วยให้คุณมั่นใจในอนาคตได้นะครับ เริ่มต้น วางแผนตั้งแต่วันนี้ เริ่มเก็บออมตั้งแต่วันนี้เพื่อความสุขในวันข้างหน้าครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ